ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว mod วันพีช กันนะครับ โดย วันพีช mod นี้เนี่ยก็จะเป็นแนวฟาร์มเก็บเลเวลครับ ไว้สำหรับปลดล็อก skill ต่างๆของดาบ และก็ผลไม้ปีศาจต่างๆนะครับ เมื่อเราคลิกมาที่สมุดนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นให้เลือกครับ จะเป็นเมนูเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจและก็พวก skill ต่างๆครับ แบบมี skill ดาบ skill อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเมนูแรกครับ จะเป็นเมนูการเลือกฝั่งครับ จะมีฝั่งทหารเรือและก็ฝั่งโจรสลัดให้เลือกครับ วิธีการฟาร์มเลเวลง่ายๆนะครับ ก็เราก็ไปตีมอนต่างๆตามโลกนี้ปกตินี่แหละ ก็คือนี่ก็คือตีไปตีไปตีไป มันก็จะ drop ของให้เรามา จะเป็นพวกเงินกับพวกค่าหัวครับ แล้วก็จะมีบอสนะครับ โดยบอสเนี่ยจะ drop ของที่ดีกว่ามอนปกติ ไม่ว่าจะเป็นแต้ม skill หรืออาวุธประจำตัวต่างๆ บอสสามารถเกิดได้ตามทั่วไปตามโลกปกติ ก็โดยส่วนตัวนะครับ mod นี้เนี่ยมีลูกเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคงรีวิวให้ไม่หมดหรอก ผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันเองครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ